เสียงที่เสียงร้องเสียงร้องร้องเสียงกลอง
เป็น
อืม มันได้อยู่ตลกไอ้อีกรอบนึงดิ ติวดิวดิว
ผมหูแล้ว
บัดนี้กีตาร์ตัวว่างคอร์ดบ่ทันอิ่มไงมันเลยฟังโล่งมันบ่
นั่นครับ
ตัวต้องเวลาว่างคอร์ดกีตาร์เอาเอาเอาเป็นโนเอาวันนี้เอา ของเฮากับบ่แม่นกีตาร์ไฟฟ้านำนะตอนมันอัดบ่ได้
ผมไม่ได้ของผมเลย
สวัสดีครับสวัสดีอุดมผลมิวสิกสวัสดีเอมมี่กมลทิพย์ สวัสดีน้องสมฤทัย
ว่าถ่ายรูปกูเนี่ย ถ่ายรูปกูเนี่ย
อันเดียว
สวัสดียี่สิบหกท่านครับ
ว่ามึงถ่ายกูตอนนี้นี่
ตอนนี้เรากำลังมาทำเพลงครับ
ถ่ายรูป
มึงกันเอาโทรศัพท์มึงถ่ายกู
มาทำเพลงฮักนี้ห้ามเปิดตัวครับ
อย่าอัพอย่าอัพ
อยู่ห้องอาจารย์กอบมิวสิกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ็ด demo ครับ เฮ็ดเป็นไก่ เฮ็ดเป็น demo นั่นแหละเพื่อสิเฮาจะได้ไปลงดนตรีสดกัน มันแล้วมื้อนี้ครับเฮาสิได้ซีรีส์ถ่ายแล้วแล้วครับสิได้เอาเพลงไปประกอบ
เดี๋ยวได้เพลงครับ
แต่เพลงอย่างเดียว
เปิดเปิดได้บ่ให้นางเอกมึงน้องน้ำตาไหลเลยครับ
อันนี้ก่อน
น้องแบบมาแค่
มากยัง นักเพลง
มักเมโลดี้
เพลงนี้บ่